สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรอีสานแชนแนลนะครับ กับผมบ่าวต่าเมืองสกลเช่นเคย วันนี้ผมจะพามาเบิ่งมะเดื่อ มะเดื่อนี่บ่แม่นมะเดื่อธรรมดาครับ มาจากประเทศหยังเกาะ เกษตร ฮะ อิสราเอลพุ้นเด้ครับ สังเกตลูกครับ อันนี้เพิ่นเอาพันธุ์มาแต่อิสราเอลพุ้นเด้ครับ เป็นมะเดื่อนอก มะเดื่อหวานเพิ่นว่า เอาไว้ไปหมัก หมักไวน์ก็ได้เด้เนาะ
ต้านมะเร็ง
ต้านมะเร็งพร้อมนะครับ โอ้ สรรพคุณนี่ ต้นพันธุ์ครับ มีต้นพันธุ์ขายปะ จักบาท จักบาท ว่ากะสิถามเบิ่งจักบาท ถ้าสิขายนะ อันนี้เพิ่นทันละตั้งราคาครับตอนนี้นะ เพิ่นทันละตั้งราคา เดี๋ยวถ้าผู้ใดสนใจอยากได้ก็ 0878327787 ได้นะครับนะ ติดต่อผ่านทางบ่าวต่าเมืองสกลก็ได้ครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งสวนของเพิ่น เพิ่นปลูกไว้จักต้นนี่เนาะ เดี๋ยวผมพาไปเลาะเบิ่ง เพิ่นนำมาแต่อิสราเอลพุ้นเด้ครับ บ่ธรรมดาเด้นี่ มะเดื่อนอกเด้นี่ เพิ่นปลูกไว้นี่ก็บ่หลายครับ เพิ่นกำลังเริ่มทำครับ แต่ว่าซุมื้อนี้น่ะเป็นหมากแล้ว นี่ครับ เป็นหมากแล้วนี่ครับ นี่ครับนี่ โอ้ นี่เพิ่นก็ยังเฮ็ดเกษตรผสมผสานครับ ฝรั่งพันธุ์กิมจูนะครับ สังเกตครับวิธีการเฮ็ดของเพิ่นนะครับ โอ้ ต้นใหญ่ต้นงามนะครับ นี่ ตอนนี้ผมมาถ่ายช่วงเดือนมีนาเนี่ย กุมภานะครับ ปลายๆ เดือนกุมภานะครับ โอ้ เพิ่นเฮ็ดคักเลยครับ เพิ่นเคยไปเฮ็ดงานอยู่อิสราเอลนะครับ บู้จับดอกนะ เบิ่งนะครับ จับดอกก็คู่งาครับ ต้นแนวนะ นี่ครับ นี่เจ้าของเพิ่นย่างมาแล้วนี่ เอา เดี๋ยวสัมภาษณ์เนี่ย มันเป็นรสชาติจังไดครับ
ฮะ
เป็นรสชาติจังได
ตัวเนี้ย เออ เนี่ย
ครับ
มันสิหวาน
หวานครับ ออกหวาน
มันเป็นยาพร้อม สรรพคุณหลายอย่าง
สรรพคุณ อุ ประโยชน์หลายครับ ประโยชน์หลาย
เพราะว่าหนึ่งเพื่อชะลอความแก่
ชะลอความแก่พร้อมครับ
ซุมใบนี่ก็เอาเฮ็ดเป็นชงแบบคือชากิน คือว่า
ชงกินคือชาก็ได้
เออ ซุมเบาหวานน่ะ
อ๋อ แก้เบาหวาน ผู้ใดเป็นเบาหวานก็เอายอดอ่อนบ่ เกษตร
ซุมใบมันน่ะ เนี่ย ใบซุมเนี่ย เนี่ย
เพิ่นว่า
คือเฮาตากแห้ง ตากแห้ง
โอ้ นี่ใบแก่มันนี่ครับ ตากแห้งแล้วก็ชงกินคือชานี่ครับ บรรเทาพวกโรคที่ก่อเกิดจากเบาหวานเนาะ ผลนี่ก็ออกรสหวานครับ ต้านพวกชะลอความแก่ อนุมูลอิสระเนาะ เขาเอิ้นเนาะ คุมื้อนี่ โอ้ คักเลยนี่ครับ สรรพคุณหลาย
เข้าไปอ่านเบิ่งก็ได้ ในนั้นสรรพคุณของ
มะเดื่อฝรั่งนี่ก็เข้าไปค้นสืบค้นใน Google ก็ได้ครับ
แต่มีต้นงามๆ เป็นหมาก
นะ โอเคครับ โอ้ คักคักคัก
มันจะเป็นหมากเต็มมันนี่แหละ ขึ้นมาเนี่ยเรื่อยๆ อันนี้ก็สิสูงขึ้นเรื่อยๆ มันก็ขึ้นไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ
โอ้ เดี๋ยวเพิ่นว่า เดี๋ยวเฮ็ดพันธุ์ไว้ก่อน เพิ่นสิเสนอราคามาเนาะ วิธีเท่าใดก็ได้ เพราะว่าสรรพคุณมันหลายเลยครับ เหมาะสำหรับพวกสาวๆ นะครับ ที่ต้องการชะลอความแก่ครับ กับต้านเบาหวานครับ ชงกิน โอเคครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเกษตรอีสาน Channel นะครับ มื้อนี้ลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ